กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Marvel Spider-Man อี พี ที่ เก้า นะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ คนที่หลงเข้ามาดูคลิปแล้วชื่นชอบแล้วก็ ช่วยกดไลค์
All units, we have reports of an attack on an armored vehicle.
กด Subscribe กด กระดิ่งเป็นกำลังใจ ให้หน่อยนะครับ มา เอามีศัตรู
Backup needed in the meatpacking district. Over.
ทำไมคนชั่วมันเยอะจัง เวลานี้
There are easier ways to make money, guys.
กระแท ก
Less socially destructive, too.
ต่อยอยาอยาอยาไม่ดีนะ เดี๋ยว อ่า บอมเบอร์ เดี๋ยว เอาระเบิดไปแดก ไม่เลย ปักปัก ปักปัก จบได้เดี๋ยว โอเค จบนะ
Demons aren't just a street gang.
โอเค มาไปกัน มาทำงานที่แท้จริงของเรา บางทีก็ใช้งาน บางทีก็ใช้งานตำรวจบ้างนะ สไปเดอร์แมนยังไม่กี่คนเว้ย สไปเดอร์แมนก็อยู่เพียงแค่คนเดียว อันนี้ใช่ปะ
Damn, Devil's Breath is gone. I should call M J and warn her.
โอเค ต้องโทรไปแจ้ง
This is Mary Jane Watson.
เอ็ม เจหน่อยแล้ว
Please leave a detailed message and I'll get back to you as soon as I can.
เฮ้ย มาริเจวัสันค่ะ มีอะไรฝากข้อความไว้ เดี๋ยวจะโทรกลับ ทันที
What are you up to now, M J?
อ้าว เปิดเครื่องซะงั้น อยู่ที่ไหนเนี่ย เอ็ม เจ โอ้ พิพิธภัณฑ์ มันนิทรรศการอะไรกันแน่
Standish said the demons are looking for something at G C T.
เอาเข้าไปเอ็มเจอีกแล้ว แซนนี่บอกว่าพวกเดมอนต้องการอะไรบาง อย่าง
But what could they possibly need here?
ที่แกรนด์เซ็นทรัล
Should probably call Peter and let him know what I'm doing.
ว่าแต่มันคืออะไรกันนะ ฉันควรจะโทรบอกปีเตอร์
Actually,
แล้วก็บอกว่าฉันกำลังจะทำอะไร
scratch that.
แต่จริงแล้วช่างมาเถอะ
He'd probably just tell me to go home and chain myself to my laptop.
บอกไป ก็เอาแต่ไล่กลับบ้าน
I'll just check things out quick and let him know what I find.
ให้ไปนั่งหน้า คอม แค่รีบดูแล้วก็เล่นเพน บอกว่าเจออะไรดีกว่านะ เฮสมินคืออะไรอะ Oscorp Display
Oscorp's patented array of intelligent, sensor-equipped munitions has reduced accidental casualties on the battlefield by over ninety-four percent.
อาวุธสุดชันฉลาดของ Oscorp หัวกระสุนที่มีเซ็นเซอร์ ช่วยลดความเสีย หายในสนามรบได้ ดีเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อาวุธเหรอ ดูอะไรอีกไหม ขออนุญาตนะคะ คืออะไร Oscorp Emergency
Oscorp's revolutionary medical evacuation drone,
อ๋อ ยาเห รอ
or M E D, offers immediate emergency assistance, even in
โดรนทางการแพทย์
Let me take a picture.
the most hostile areas of the world.
บางทีก็มีของมีประโยชน์นะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ คืออะไรอ่ะ อ่าฮะ ดูแปลกๆนะ ขออนุญาตดูหน่อยนะคะ
This Gaia microbe dispersal device releases specially formulated microbes into the atmosphere
มันเกิดขึ้นกายาไมโคร จะส่งมีโคร ที่คิดขึ้น เพื่อ ไมโคร
and in turn
ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศที่จะชำระ
leaves our oceans and when man first walked the earth.
ล้างใบไม้ และก็แม่น้ำให้ สะอาด เหมือนกับโลกที่กำลังเพิ่งกำเนิดใหม่ เฮ้ย
Mister Lee.
พี่มาร์ติน เอ้า ลี
This will be easier for everyone if you remain calm
ให้มันจบ ลงง่ายๆ คนนิ่งๆไว้
and do as I say.
แล้วก็ทำตามที่ผมบอก
Police!
คมกูซิง หน้า
Over here!
คนตำรวจช่วยด้วยค่ะ เอา
No!
เฮ้ย โอ้มันมาลูกกระจอกว่ะ โอ้โห ตำรวจตายฟรี แม่งเอ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตัวกระจายสารเคมีด้วย มันมาเป็นแก๊งว่ะ โอ้โห จับ โอ้โห ปิดล้อม เข้าของอาวุธครับ เอา โอ้โห โดนต่อย ยามก็ไม่ไหว ยามเลือดตำรวจก็ไม่รู้นะ แต่ไม่ไหวครับ ผู้คนแต่เตือนครับ แต่ตื่น เราจับเป็นตัวประกันเลยอะ โห แม่งโคตรสวยเลย มาได้ของสำคัญหมดแล้วนะครับสำหรับก่อการร้าย
Mayor Osborn's office.
สำนักงาน เทศมนตรีออสบอร์น
I would like to speak to Mayor Osborn.
ขอคุยกับ Mayor ออสบอร์นหน่อยครับ
Calling?
ใครโทร มา
The man he is looking for.
คนที่เขากำลังตามหาอยู่ไง
What do you want?
ต้องการอะไรวะ
I want you at Grand Central Terminal in thirty minutes.
มึงต้องมาที่ แกรนด์เซ็นทรัลเทอร์มินอล ในอีกสามสิบนาที
By yourself.
มาเองนะ บริการอยากเสือก
Or there'll be more blood on your hands.
ไม่งั้นอีกหลายชีวิตที่ต้องตายพร้อมนาย พยายามทิ้งเลยครับ โอ้โห ใส่เรียววะ โอ้สวยแล้ว โอ้ มันได้ไปทั้งสองสิ่งแล้วอ่ะ เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ มีเรื่องที่ต้อง จี ซี ที ใส่ชุดเท่ๆมาเลยนะ นายบอกสไปเดอร์แมนเรียบร้อยแล้วครับ โคตรสวยเลยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
M J, I'm on my way.
เอ็มเจกำลัง ไป
Are you hurt?
บาดเจ็บหรือเปล่า
No, I'm fine. Just hurry.
ไม่เป็นไร เร็วๆ เข้า แล้วกัน
Going as fast as I can. What are you doing at G C T?
กำลังรีบไปแล้วเดี๋ยว นี้ ไปทำอะไร ที่ จี ซีทีอ่ะ
I'll explain later.
เดี๋ยวค่อยอธิบายเดี๋ยวก่อน
Listen,
นะ
Lee's going to release the Devil's Breath.
ลีกำลังจะปล่อยแก๊ส แล้ว
Gotta get out of there.
รีบรีบออกมาเร็ว
He's not gonna do it until Norman Osborn gets here.
มันก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นจนกว่าจะนอร์แมนจะ
Wait,
มา
this must have been Lee's plan all along.
เขาจะเป็นแผนของไอลีมัน ตั้งแต่แรก
Make Norman responsible by forcing him to release the Devil's Breath himself.
มันจะบ่อยให้ให้ เป็นของนอร์แมน นอร์แมนเป็นคนปล่อย
Sort of makes sense in a twisted, psychotic way.
แก๊สสมเหตุสมมูลอยู่นะ เป็นแบบที่โคตรโรคจิตเลยอะ
Okay, I'm here. Coming into the terminal now.
โอเคผมมาแล้ว เดี๋ยวกำลังเข้าไปที่เทอร์มินอล
Anything I should be on the lookout for?
มีอะไรต้องระวังไหมอะ
I don't want to die. I don't want to die.
น่าจะเป็นโดรนแหละ
Looks like he's got some drones patrolling.
ดูเหมือนมันก็โดรนลาดตระเวน
Guess he's prepared for you.
รอรับมือนายอยู่โดยเฉพาะ
Don't worry, I'm in the ventilation system.
โอเค ผม อยู่ในช่องระบายอากาศ
Can you see a safe exit point?
ช่วยมองหาทางที่ปลอดภัยเหรอ ไม่ตรงไหนปลอดภัยดีนะ ตรงไหนปลอดภัยไหมวะ อ๋อนี่ไง
Southwest corner.
ปลอดภัย corner โอเคกำลังไป
On my way.
มีโทรตามด้วยนี่ไงอันนั้นแม่ช่วย โอเค เสียงตรงนี้ปีเตอร์
If I get any closer, the drones will spot me.
ถ้าผมเข้า ใกล้กว่านี้โดนเห็นผมแน่เลย
See that tablet I'm looking at?
เฮ้ยมี iPad วาง อยู่
That controls the drones.
ไม่ใช่ควบคุมโดรน
Think you can snag it?
ไปส่งมาที่ได้ไหม
Yes, if you can distract them
ได้อยู่แต่นายต้องช่วย ล่อ
and not get shot.
แล้วก็อย่าโดนยิง ด้วย
I'm ready. Tell me when.
โอเคได้อยู่พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเลย บอกเลย
Okay, I'm ready.
พร้อมแล้ว
Incoming.
เอานะ เฮ้ย
刚才听到了吗？
ยิงใหญ่อัดเลยครับ อะไรวะเนี่ย ไหนจะถามอีกเหรอ มาได้เรียงครับ ไม่ก็สงสัยเลยตอนนี้ โอเค
Okay, move.
ลุยเลย ขอทางหน่อยค่ะ มีธุระที่ต้องไปช่วย มา เขาให้
They're not gonna take me without a fight.
โถ่ไอ้พวกนี้ เฮ้ย ยาพิษโอ้โห แม่งเอ้ย
想当英雄？
ทำเสียเรื่อง อย่าไปฮีโร่นะคนนาย
Wait!
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฆ่าเขา
Let's all just relax.
ใจเย็นก่อน
停，
ค่อยพูดค่อยจา
不然把你也毙了。
Listen, I'm a reporter.
หยุด
I have a direct line to Mayor Osborn.
ฉันเป็นนัก ข่าว ฉันโทรหา เมเยอร์ออสวอนได้เลย
I can help make sure he arrives on time.
ไม่รู้ว่าเขาจะมาตรงเวลาหรือเปล่า ได้ไงอย่างแรกนะ
First, let him go.
ปล่อยเขาไปก่อน
林先生，这记者说他知道怎么找到奥斯本。
นายท่านครับ มีผู้หญิงบอกว่าเป็นนักข่าวครับ
遵命。
เอาไงดีครับ Yes sir
把他带到这边来，跟其他人分开。
พาตัวมาทางนี้
林先生马上就到。
ย้ายกับตัวประกันคนอื่น ไม่ไงโดนคุมตัว ไป เดี๋ยวเองได้นะ ไม่ต้องพักหรอกพวกบ้านี่ ยังไงสไปเดอร์แมนก็เข้ามาแล้วครับ ในนี้ซ่อมอยู่เนี่ย แต่มีถุงปืนด้วย สไปเดอร์แมนรออยู่ครับ เข้าไป โชว์เข้าให้ เงียบๆไว้ งานดีครับปีเตอร์
They're coming. Jump over the railing.
กดข้าม ไลฟ์สไปเดอร์แมนบอกครับ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอเค ทางนี้นะ เฮ้ย
Uh-oh.
โดรน
Drones, get to cover.
โอ้โด รน
You still got that tablet?
Yeah.
โดรนลาดตระเวน
Better work fast.
เอาแท็บเล็ตมา ไหม
Okay, I got this.
จัดการเลย จะ ให้
Come on, come on.
โอ้ยเร็วๆหน่อย
Almost there.
นิดนึง โอเค เรียบร้อยปลดอาวุธครับ
I did it!
Good job.
เจ๋ง
Now let's get you out of here.
งานดีครับ
What about the Devil's Breath?
เดี๋ยวผมจะพาออกไปแล้วกัสปิดล่ะ
I'll come back for it.
We're partners, remember?
เธอกลับมา ทีหลังนะ เราไปคู่หู จะไม่ได้เหรอไม่
Can we argue later?
เลิกเถียงกันหน่อยได้ไหม
If we don't help those people, they could die.
ถ้าเราไม่ ช่วยกันคนพวกนี้
So could you. I can't let that happen.
คน พวกนี้ก็จะตายนะ เธอก็เหมือนกัน
No. No, I got myself into this.
ต้องให้ปล่อยให้เกิดขึ้นแบบนี้ไม่ได้
I'm getting myself out.
ฉันเข้ามาเอง
What do you mean you got yourself into this?
ฉันต้องออกเอง ทำไมมันดื้อจังเลยอ่ะ ไม่ฟังเลยครับมาริ เจวัสัน
I don't like this.
โอ้ โห
There's too many of them.
Then let's start taking them out.
มากันเพียบ
Quietly.
เงียบๆ
They're still too close.
ไปดูครับ
That did it. Grab him.
โอเคจัดเลยโอ้โหอย่างนี้เลย คู่หูครับเฟี้ยวมาก เหมือนกับเมลิเจนฆ่าได้ แต่ว่าใช้มือไปในแมแทน ตัวที่สองอือหือโอ้ยดูสิโคตรเท่เหมือนไม้แขวนเสื้อเลย อย่างเฟี้ยว ต้องลงไปใช่ไหมระวังถัง ทำให้มันแตกกลุ่มนี้ได้ไหม
See if you can break up that group.
I'm gonna try and separate them.
โอเคตัวนี้ได้อยู่ พอไอตัวนั้นสนใจตรงนู้นอยู่ โอเค
Take him.
เอาไปเลยตัวหนึ่งโอเคไปละ ไป โอเคนู้นสนใจอยู่
M J, did you know Lee would be here?
Not exactly.
What do you mean?
I thought something might happen, but not like this.
Why didn't you tell me? I thought we were partners.
ว่องไวครับ
Hey, partners trust each other, Peter.
What do you mean? I trust you.
Yeah, when I'm sitting at home behind a laptop.
Oh, come on.
Can we please get back to saving the city here?
นู้นสนใจอยู่ไอตัวนู้นเอาได้ไม่เป็นไร โอเคเอาไปเลย
Do it.
เอาไปหนึ่ง ค่อยไป ไปเลย เอาได้ไหม เอาไม่ได้อะปีเตอร์ ไปละ ไป
Take him out.
ลาก่อย ตัวหนึ่ง
Now.
เอาไปเลย โอเคนะ ไปละบ๊ายบาย โอเคเจอแล้วเฮ้ย
那个记者在哪里？
他就在这儿附近，我们
เธออยู่แถวนี้แหละครับเดี๋ยวจะตามหาให้เจอ
I'm ready.
ต้องพาไปให้ได้พร้อมแล้ว
人机还戒备着吗？
控制器在
เธอใช้ได้อยู่ไหม
不过我
ยังเรียกครับนายท่าน
如
เอาเลย
果他逃掉了，
ถึงจอครับ ครับหัวกระบาลเลยครับ เฮ้ย
Start the timer.
ตั้งเวลาเลย เอ้า ตั้งเวลาระเบิดเลยเหรอ ไม่รอออสวอนหรอวะ เฮ้ยสองนาที มันซบแล้วไงเว้ย กูระเบิดครับ กูย่อมไป
Keep them busy. I'll take care of the Devil's Breath.
โอเค
You know what you're doing?
No.
เออทวงเราไว้
That's never stopped me before.
ถูกไหมฮะอะไรบ้าง มี สายสี่เส้น
Okay, what do you see?
I see four wires.
น้ำเงินสองเหลืองหนึ่งแดง หนึ่ง
Two blue ones, one yellow and one red.
มองดูซิว่า สายไฟมันเชื่อมอยู่กับอะไร
Look for the source of the wires.
สายแต่ละสีน่าจะทำงานแยก
They should be color-coded according to function.
กัน
Oh, okay.
โอเคได้แล้ว
Looks like the blue is connected to the battery,
ดูเหมือนกับว่าสีน้ำเงินกับ แบตเตอรี่
and yellow to a fan.
สีเหลืองกับพัดลม
Red one has a little
สีแดง
exclamation mark.
มีรูปเครื่องหมายตกใจ
Okay,
ด้วยโอเค
you'll want to detach the wires from the battery first.
เราถอดแบตเตอรี่ออกก่อน
Trace the wires to the other end and unplug them from there.
ตาม สายไปอีกฝั่งหนึ่ง
Okay, unplug the wires from the battery.
ไปแล้ว
Disconnect the battery wires. Okay,
โอเคไปแล้ว หนึ่ง
pull the first wire.
Now the second one.
อีกเส้นหนึ่ง
The other battery wire. No!
เอ้าไม่ใช่เหรอ เอาสวย คิดว่าใช่โทษที โอเคมาตรงนี้ละ
Okay, what do you see?
I see four wires.
เดี๋ยวนะ
Oh, okay.
อ่า
Uh, looks like...
ตัวนี้หนึ่ง
Okay, pull the first wire. What?
สองโอเค เหลือสามสิบ
The timer just changed to thirty seconds.
วิ พัดลมใช่ ป่ะ
Ah, it's a collapsing circuit.
What comes next? The fan?
Yes, then the last wire, but you have to hurry.
เอ่อ ตัวอันนี้ป่ะ โอเคเรียบร้อย
Okay, now the red one.
ท้ายสีแดง โอเคเรียบร้อยจบ
Got it.
ครับ
You did it.
โอเค
Wow.
เยี่ยม
Yeah.
ว้าว
Now let's get these people out of here.
ไม่เกือบไปแล้ว
I could use a little Spidey help.
รีบพาไปจากที่นี่เร็ว
You ready?
ช่วยเหลือได้ไหมสไปเดอร์แมนพร้อมหรือยัง โอ้โห
Right. I'll clear a path.
โอเคต้องเคลียร์ทาง
Try to do it quietly.
เงียบๆนะได้เลยครับ
Will do.
等等，我听到有声音，他
北门安全。
มา อย่าแทกครับ อย่าร้องสิครับ มาตัวหนึ่ง
Gotta be careful or the hostages will get hurt.
โอเค สแกนก่อนตัวหนึ่งใช่ป่ะมาตรงนี้ มา ไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวตัวประกันจะไม่ปลอดภัยเอา โอเค
Nap time. Why is Li so hellbent on terrorizing New York?
เราไป ไป ตรงไหนก่อได้ไหม เอาสนใจหน่อยสิพี่
有人在吗？
เอาพี่อ้วนนี่ว่ะ ไม่ได้อะ ก็ต้องไปทางนู้นก่อน ไปที่ไหนได้ไหม เดี๋ยวโอเคทำท่าตรงนี้
定警点人质，他们好像有一点紧张。
ส องคนลงไปแล้ว
Fisk never would have taken hostages like this.
เหลือแค่คนเดียว โดดแขวนครับ
He was right. I'm starting to miss him.
อ่า
撤离列车准备的怎么样？
先生，
มีไหม
绿线畅通无阻。
ข้างบนก่อนนะ
谁在那儿？
ไปตรงนู้น ไม่ได้อะเอาตรงนี้ได้อยู่ มา กระแทกโอเคตัวหนึ่ง อ่าตรงนู้นสองตัวมันทำไงดีวะ เราไปตรงนู้นได้นี่ ไปตรงนี้ได้ ให้ไปสนใจอีกฝั่งหนึ่ง
等等，我听到有声音。
มาอีกตัวหนึ่ง เพื่อนมาโอเค
我需要支援。
ตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ยไม่เรียกเพื่อนด้วย
听见有声音。
ตรงนู้นนี่ตัวนึง
稍等我，我发誓，我真的。
พี่พี่อยู่ไหนวะ โอเค เจ๋งใส่ตัวหนึ่ง
给我点掩护。
ตัวนั้นมีเพื่อนเยอะ ไปตัวนู้น ตัวนี้เดี๋ยวโดด เข้ามาดิครับ กระแทกจบครับ สแกนหาไม่มีแล้วใช่ไหมตัวแดงๆ โอ้ยตรงนู้นมี มาครับ
Just need to take out a few more.
มาเลยครับ
Then it'll be safe for you to move.
อย่างเดียว
Hurry!
ให้กลับมาข้างบนหน่อย เออใช่กลับมาข้างบนหน่อย เร็วๆพวก กลับมาเร็วๆ
谁在那儿？
มามา ทางนี้เลยครับ คุยขยับมา สีม่วงสักที
有人在那儿吗？蜘蛛侠，瞄准！
ไว้แล้ว
他在停车，打他！
โดนจับได้ เป็นบ้าอะไรวะ
Okay, M J, time to go.
Copy that.
อะไรวะเฮ้ยสวยแล้ว
Everyone, follow me!
别个门子的，拿下蜘蛛侠。
หนี โอเค ทำไม่เถอะ
M J, did you make it out?
โอเคเอ็มเจหนีไปก่อนไม่ไหว
Yeah,
แล้วมัน
everyone's safe.
เยอะเกิน
Good job.
Hey, Peter.
Yeah?
โทษทีโดนจับได้
When you're done in there, we should talk.
Yeah, we should.
But first, find Lee and kick his ass.
I feel bad for anyone who's on the wrong side of M J. Wonder what side I'm on right now.
เดี๋ยวมา ต่อย
准备火箭筒。
ค่อยชั่วนี่มัน
Okay, guys, trivia time.
หลบได้อยู่ไหนอะ
Did you know Grand Central has the largest basement in New York City?
โอเคมันก็ต่อยต่อยแล้วกัน ไม่ต้องสเตล
Crazy, right? You could fit half the Brooklyn Bridge down there.
ต่อยต่อยต่อย
Ha! I agree. They sure don't make them like they used to. That's old school New York gumption for you.
เฮ้ย เตะ
Anyway, I could talk trivia all day, but I gotta stop your wingnut of a boss from destroying the city.
เฮ้ย
Time to wrap this up.
ต่อยต่อยต่อย
要上列车了，
โอเคนะ
我就蜘蛛侠。
Lee's escape plan is to use the train. Can't let him get away. Train platform is open.
โอเค
That must be where Lee is.
กระแทก
看到出口，我们得为你去做。
โอเค อยู่ไหนอะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนู้น ไปละพวก
Train's moving. Lee's getting away.
ตรงนี้ใช่ไหม โอเครถไฟเข้าไปแล้ว โอลีเหลือคนเดียวครับ
Finally.
ในที่สุด
Sorry I'm late.
โทษทีที่มาสายนะ ดูแลที่ต้องทำว่ะ เตะโอ้หลบได้ เฮ้ยไม่ปล่อยปล่อย ปล่อยพลังเหรอปล่อยพลังเหรอปล่อยพลังเหรอ ต่อยต่อย หลบดูไม่เอ้ย ต่อยต่อย เอ๊ะไป มันมีลูกน้องว่ะ อื
Why are you doing this?
ม ทำไมนายต้องทำอย่างนี้ ด้วยล่ะ
Paying off an old debt.
ทำร้านหนี้เก่าเว้ย ดูพลังลูกน้อง ดูพลังว่ะต้องร้ายตัวเอง ของตัวก็เก่งอยู่แล้วนะเว้ย ยิง
Better keep my distance for now.
ไม่ ไง ไม่
That didn't work. Better wait for an opening.
โหโหไม่
Gotta move fast before he recovers.
เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมไงล่ะไงล่ะไงล่ะไม่ใช่
Looks like he's getting tired.
โอเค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 
Now's my chance.
เหนื่อยใช่ไหมตายตายซะมาตินทำไมถึงทำร้ายคนอื่นล่ะ
Gotta wait for an opening.
มาเร็วไม่โดนโอเคโดดโดดข้างโอเคโดดข้างโอเคโดดข้างโอเคโดดข้าง
His guard's down.
เหนื่อยใช่ไหมมาตินเตะเฮ้ย
You're sick! Let me help you, Martin!
มันจับเราได้ปะเฮ้ยต่อยใจเย็นมาตินให้ฉันช่วยเธอมาตินโอ้สู้มันต่อยไม่เงยมาตินยังโหดอ่ะโอเคสู้อีกโอเคโอเคโดดเป็นพลังก็หลบข้างไอ้ยาไอ้ยาต่อยต่อยอย่าชาร์จพลังอย่านะมาตินอย่าอย่าอย่าโดดข้าง X ครับ O O X ชาร์จเหรออย่าชาร์จ อย่าอย่าเฮ้ยแม่งอีกแล้ว
I don't want to hurt you! Nothing can hurt me!
ต่อยอีกแล้วไม่มีอะไรทำร้ายฉันได้หรอกลบโอเคต่อยโอเคทีมหน้าอกครับโดนไฟช็อตอ่าโดนไฟช็อตเจ็บช็อตเลยอ่ะไม่เกียร์ไหมครับปกติก็ดำอยู่แล้วไม่มีเบรกแล้วด้วยเนี่ยไม่มี
No breaks?
ปัญหาครับ
No problem.
อาร์ สอง แอล สอง อาร์ จุดแบบแบบเดียวแบบเดียวกับหนังครับแบบเดียวกับหนังครับดึงโอ้ยเป๊ะเลย เอา
That totally worked last time.
เอาไม่ไม่ ได้
Yuri, they still doing construction on forty-second and First?
โอ้ยหนังภาคก่อนจะใช้ได้เลย
Street's closed for another month.
ยูริ สี่สองกับเส้นหนึ่งผลปิดมาเดือนกว่าแล้วก็ทำอย่างนี้อยู่ไง
Why?
โอ้โหดึงรางรถไฟขึ้นไปเลยครับ เอาไปหลูบขึ้นไปครับมอนโอ้ยฉลาดมากปีเตอร์เอ้ย ต้องอย่างนั้นสิวะ โอ้โห น่วมไปสิครับเฮ้ย โดนไฟช็อตไหม้กว่าเดิมอีก
Next stop, prison.
สถานีต่อไป คุ้มไปไงครับ เข้าใจเล่นมากนะสไปเดอร์แมนเก่งอ่ะแม่ง เล่นมุกเก่งมากนะสไปเดอร์แมนนี่ โอเคโดนจับแล้วจ้าเรียบร้อยครับโรงเรียนจีลาก่อย ชัวร์ขนาดนี้ใช่ไหม เราไปบอกว่าเมย์แล้วไอ้นี่มันคนร้าย เฮ้ย ช่วยกรุณาทำลายเถอะ
Get that cargo back to the lab.
ไอ้นี่ถูกทำลายน่าจะดีขึ้นนะ เอากลับไปที่แล็บ
Let's move!
เป็นสมบัติของออสคอร์ปครับไปเว้ย เสร็จเรื่องสักทีแม่งเอ้ย
This is Mary Jane Watson.
เกมคงยังไม่จบใช่ ไหม
Please leave a detailed message and I'll get back to you as soon as I can.
นี่ คือแมรี่เจมวัตสัน
Uh, hey, it's me.
โปรดฝากข้อความไว้เดี๋ยว ฉันจะติดต่อไป
Let me know when you want to talk.
เออเฮ้ยผมนะ อยากคุยเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน นะคุยไม่ใช่หรอวะ อืม
Texting isn't talking?
ยังไม่พร้อมจะคุยไลน์ตอบ แล้วการพิเชฟนี่ไม่ใช่การคุยเหรอวะ โอ้โห มันจบแล้วนะ
No, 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 not that kind of over!
จบแล้ว เหรอโอ เคได้เออไม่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 ใช่จบอย่างนั้นโอ้ไม่ใช่ ผมหมายถึงเรื่องลีผมจัดการมาแล้ว โอ้ยผู้หญิงนอ
<sighs>
โอ้ ค่อยชั่วหน่อย เสือแมนติดโซ เชียลครับ
Please say no, please say no.
แต่อยากให้มันจบจริงเหรอ ไม่ทีเถอะ
Huh.
ไม่โอ้โหย
Okay, okay.
โอเคยังดีอยู่ที่เธอยังมีเยื่อ ใหญ่
And not okay.
แต่บางทีก็มันควรจะจบนะแต่มันก็โอเคไม่โอเคว่ะ เราใช้เวลาคิดซะหน่อย
What is there to figure out?
ต้องมีอะไรต้องคิดอีกว่ารอขนาดนี้เอาไปเถอะขอร้อง โอเคเหมือนกัน อืม แล้วเขาจะคิดไม่เหมือนกัน เนาะคู่หูเนี่ย
Oh, you think?
โอ้มาโทรเว้ยจริงเหรอเนี่ย ฉันต้องทำงานน่ะแล้วค่อยโทรบอกพรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ โอ้ย
<sighs>
ทำไมง้อยากอย่างงี้วะผู้หญิงอ่ะ โอ้ยกูละเซ็งไง แฟนกันนั่งคุยน่าจะรู้เรื่องแล้วเนี่ย โอเค ภารกิจสำเร็จ ครับคุณที่โทรมา
You did it. Lee's off to the raft. The Devil's Breath is safe with Sable.
นาย ทำได้ รีติดคุกเรียบร้อย
How do you feel?
How do I feel?
Devil Space อยู่ในเซเบิล เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงนะเหรอ
How much time do you have?
Not much.
คงมี เวลามากเท่าไหร่
Heroics for you means paperwork for me.
ก็ไม่มากหรอก
But I just wanted to say,
โมเดลฮีโร่ของคุณมันหมายถึงเอกสารของฉัน
good job.
Thanks, Yuri.
แต่ฉันก็อยากจะบอกว่างานดีขอบใจมากนะยูรินานๆทีจะคน
I kinda needed that.
พูดดีกับผมสักที
All this time with Lee, I've been ignoring the city.
โอเค
Time to get back to being a friendly neighborhood Spidey.
โอ้ยมัวแต่มั่วเรื่องของลีไม่ดูในเมืองเลย ได้เวลากลับไปเป็นแมงมุมเพื่อนรักอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมก็จะจบ อี พี นี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ กดที่ลงเข้ามาดูคลิปของผมและชื่นชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเขาน่าจะให้เราไปฟาร์มของนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบายครับ